สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจันตุ้ยวิทย์อาร์ตอี
ครับผม
พีเจ็ดสิบเก้า ครับ
ครับผม
วันนี้เราก็จะพาไปชมเมืองออกซฟอร์ด
ฮะออกได้
นะครับอ่า
คนคนไทยอ่านออกฟอร์ดจริงๆอ่านออกฟอร์ดไม่ได้ดัดจริตนะฮะคือเหมือนกับ
อ่า ครับ
สมมติชื่อเรา ฝรั่งมาอ่านพากรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ใช่ไหมอะไรเป็นนั้นแหละเราก็ต้องอ่านตามเขาอะนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกอังกฤษเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมัน
ครับ ใช่ ฮะ
tricky สามสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่อ่านเหมือนเขียนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเหมือนเมื่อก่อนเราเคยคุยนะเลสเตอร์ทำไมไม่เลเชสเตอร์
อืม ครับ
เบคแฮมไม่ใช่เบคแฮมอะไรเงี้ยนี่ออกไหมนะฮะเหมือนกันนะฮะ
ครับ ใช่
ก็เป็นเมืองที่เก่าก็ทุกคนคงรู้จัก University of Oxford
ครับ
ดี
อืม
Cambridge นะก็เป็นเรียกว่าคู่แข่งกันเลยแล้วก็แข่งกีฬาด้วยกันด้วยเนาะ
ครับ ใช่
ฮะแล้วก็ย้อนกลับไปสักถ้าเราสักห้าสิบปีได้นะฮะ เอ่อ scholar ทั่วโลกเนาะ
อืม
จะต้องมาจบที่นี่หมดเลยต้องมาชุบตัวถ้าเป็นไปได้มากเป็น
ใช่
scholar ที่อเมริกาก็ Oxford Oxford ต้องไป research ที่นั่นหมดเพราะนั่นเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดนะครับอันที่หนึ่งเลยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมหาลัยเนี่ยมันเริ่มมาจาก เป็น monastery ก็คือเป็นสำนักสงฆ์ก็คือเมื่อก่อนเรียนแต่ไบเบิลศาสนศาสตร์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีตึกเก่า
อืม
เนาะโบราณถึงประมาณเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ด สิบสองนะฮะมีตึกเก่าหลายหลายที่เลยแล้วก็มี college
อืม
ที่สวยๆนะครับ
ครับเช่นอ่าไครสต์เชิร์ชอืม
Christchurch อ่า Magdalene นะ Magdalene นะเป็นต้นอะไรเงี้ยอันนี้ college เนี่ยเราก็จะพยายามเข้าเนาะเท่าที่เข้าได้บางที่เข้าได้เข้าไม่ได้เราก็พยายามไปดูด้วยนะครับถ้าเกิดใครไปเยี่ยมก็บางทีเราเดินผ่านจริงๆก็เห็นมันสวยตั้งแต่ข้างหน้าละ
ครับ อ่า ครับ อืม
นะฮะ ตึกรามบ้านช่องของมันนะฮะ
ลองสังเกตนะฮะพวกแบบเอ่อมหาวิทยาลัยเก่าแก่เนี่ยสถาปัตยกรรมเนี่ยจะไปคล้ายๆกับโบสถ์ยุคโกธิก
ใช่ เพราะมันเป็นยุคที่สร้างยุคเดียวกัน
ใช่มันมันสืบอิทธิพลเรื่องสถาปัตยกรรมความเก่าในยุคนั้นที่เราศึกษาหาความรู้กันก็ตามพวกศาสนสถานตามโบสถ์ต่าง
ถึงความเก่า ใช่ฮะใช่ฮะเพราะนั้นก็สถาปัตยกรรมก็มันหลอกไม่ได้มันยุคไหนเพราะมันมันสร้างมามันก็เป็นความนิยมยุคนั้นเนาะ
ๆครับ อืม
แล้วก็มีไอ้ห้องสมุดที่เก่าแก่ที่สุดนะครับนะฮะพวกเหล่านี้เราก็คิดว่าอยากจะพาไปชมนะถ้าถ้าเขาเปิดเนาะ
อืม ครับ
แล้วมี Bridge of Sighs
อืม
นะฮะ Bridge of Sighs นี่เป็นเอามาจากที่ไหนนะฮะอาร์ต
ก็ส่วนใหญ่มักจะ มักจะนิยมสถาปัตยกรรมแบบจากทางฝั่งเวนิสมานะฮะ
อ่า โอเคใช่
อ่าทางเวนิสอิตาลี
ใช่นะฮะ
ก็ส่งผลมาถึงแบบพวกอ่าสถาปัตยกรรมต่างๆที่อยู่ในยุโรปด้วยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ ก็มันน่าเดินอ่ะมันเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองนักศึกษามีหนุ่มสาวเยอะ
โอ้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเมืองที่คึกคักมาก
เดิน อ่า
คือให้นึกภาพเหมือนกับว่า เอ่อเราอยู่ใกล้ๆกันกับย่านมหาวิทยาลัยต่างๆก็จะมีเด็กนักศึกษาเรียนหนังสือที่นั่นเยอะใช่ไหมร้านค้าต่างๆมันก็จะมาแบบ
อืม เยอะเลย คึกคักคึกคัก
เปิดเปิดบริการแบบร้านอาหารร้านกาแฟร้านค้า
อ่าใช่
แล้วบรรยากาศมันแบบดีมาก
บรรยากาศดีเนาะ
อ่ามันดูแบบเออคนแบบเดินเล่นกันแบบสนุกสนานส่วนใหญ่เป็นแบบคน
อากาศดีก็ happy ชิลๆน่าเดิน
ที่แบบมีการศึกษาที่ดีเป็นคนแบบดีๆแบบมารวมตัวกันที่เนี่ยอะไรเงี้ยฮะผมถือว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบ คือถ้าใครยังไม่เคยไปหรือแม้กระทั่งคนเคยไปแล้วก็
ก็ควรจะไปอีก
ควรจะไปอีกและยิ่งต้องไปกับเรา
เดินแล้วมีความสุข อ่าใช่
<laughs> มันก็จะยิ่งลึกลงไปกว่าที่ท่านเคยไปมานะครับ
ใช่ฮะถูกต้องนะครับ
อืม นะครับ
ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เราจะไปเชิญชมพวกสถาปัตยกรรมเก่าๆนะฮะประมาณกอธิกและถึงเรเนซองส์ช่วงนั้นนะครับ
ครับ ครับ
โอเคครับผม
ครับโอเคงั้นไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ